สวัสดีค่ะเอฟ
นายกนะครับนายกมาสู่นะครับกำนันเฮานะครับกำนันอยู่กันเลย
ซี ทุกท่านนะคะตอนนี้ก็ สู่เข้าพิธี
อ่า นะครับอ่า เก้าอี้ก็เอามานำเนี่ยเด้อเห็นมากกันนะครับ อ่านั่งไปน้ำห้องน้ำเงานี่แหละนะครับแดดมันส่อง นะครับก็ต้องเข้าเจอ เอ่อความสถานการณ์นะครับเปิดได้นะครับพัดลมเปิดได้คู่ตัวนะครับพัดลมเปิดได้เลยนะครับอ่าไฟกับเปิดคันมันมืดกับเปิดเลยไล่เปิดให้เปิดนะครับอ่า อ่ะลูกหลานกับมาตุ้มโมโหได้อีโบอีเบได้มีแต่กิตีภาษาบ้านเมืองนะอ่าเมื่อนี้นะครับอ่าผู้นำเฮากับมาแต่ว่าท้องที่ท้องถิ่นนะครับอ่าท่านกำนันชัยยาก็มาร่วมงานนำเมื่อนี้นะครับนายกทีมบริหาร นะครับก็มาทุกท่านทุกคนนะครับรองมาริวันราชพฤกษ์นะครับรองมาริวันนะครับสืบประสาน นะครับก็เรียนเชิญนะครับ
อ่าครับ เชิญ สะดวกนั่งพื้นไม่เพื่อนั่งพื้นได้กันนั่งได้คุณพ่อคุณแม่เรานะครับ
ใจ ตั้งแต่ได้นายกมาเกือบสิบนายกแล้ว มีนายกคนนี้แหละที่คิดเห็นขนบธรรมเนียมประเพณีที่ได้ตั้ง งบประมาณให้ นายกก็หลายคนแล้วนายกสุดแล้วคำเป็นผู้ใหญ่บ้านมาก็สามสิบสามสิบสี่ปีนี้ล่ะ ไม่มีแนวความคิดแบบนี้ต่อไปก็ คงจะได้งบประมาณแบบนี้ตลอด ดีมากเลยครับงานขนบธรรมเนียมประเพณีของผู้ไทย ขอบคุณนายก อดิศักดิ์ไหทคำและทีมงานด้วยนายกคนอื่นไม่มีความคิดนะ คิดไม่ถึง คิดไม่ถึงเลย เพราะว่านายกแก่ มันเลยมืดตึ๊บบอกแบบภาษาผู้ไทยนะมีคนเดียวนี่แหละถ้ารู้ว่าเป็นแบบนี้เลือกตั้งนานแล้ว โอ้สุดยอดเลยนะความคิดครับ เอ่อ เกินคาดเลยครับคิดไม่ถึงเลยครับ ดีใจด้วยทีมงานนี้ คนรุ่นใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับ เอ่อขอบคุณมาก
นะครับต่อไปก็ คุณแม่
มาแล้วเหรอ โอ้ไปอยู่มุมนั้นเลย
อาคุณแม่สุเทพนะครับ มา เว้ามาจากบุญสาวเฮาจังไรเด้อนะครับ
ไปเลยเข้าไป อยู่นู่น
ครับสวัสดีครับอาจารย์ เชิญเชิญทางนี้ละทางนี้ละ ทางนี้ครับ
เว้าเพ้อพ่อได้ ความเว้าความจ๋า อ่ะ มื้อนี้กับดึกสามเอาไม่สามคำมือจบมืองามมือสั่นวันดีแล้วเออใหญ่มาเป็นตัวแทน ทึกพิษกันเนี่ยพาหัวขวัญเด้อ อืมแล้วบ้านนี้กับ มือจบมือดีมืองามแล้ววันเศรษฐีอมุตตะโจโผดให้ยาผู้สู้คน ไหลก็ไหลขวัญทุกผู้คนเด้อวันนี้นะ อ้าวขวัญอยู่ให้หน่วยหนาขวัญอยู่หน้าหน่วยกว้างขอเชิญเธอมาโผล่เก้าเท้าขวัญลูกหลานมาทางหน้าบาทสี แล้วก็เฮิร์ใหญ่ทุกคน มาเลย ขวัญขวัญอยู่ให้ คนนึงมา ขวัญอยู่หน้า
อ่า
กว้างมาเด้อขวัญเอ้ยมาชาเด้อมื้อนี้วันนี้มาเด้อขวัญเอ้ยมาโหพระเก้าฝากขวัญ
อ่า อ่าสามตัว
เอาแล้วก็บ่ให้ก้มหน้าอยู่ใดก็ให้กาตาอยู่ให้เก้าอ่อนขวัญอ่อน แล้ววันนี้เจงให้คุณฟ้าตุกตาคุณแขนคุณเก้าเท้าขวัญมาแล้วมาหอดแล้วกัน มาบ่ให้เก้าอ่อนย่อนย่อแข่งปานฟ้ากาปานตะวันเก้าขวัญดันโถ มาได้ทุกผู้ทุกคนได้แม่ป้านะอากันนี้ลุงป้าผู้คอใต้แขน เอาหายหายกว่านี้หายกว่านี้ พอมือเงินเขียนมือเช้าผู้ไหมเจ้าผู้ค่อยเว้า
วันนั้นเขาเขาโทรมาคอย
พอมือเงินเขียนมือเช้าอย่ามาเพิกอยู่เนอะอย่ามาเฮิร์อยู่ที่
โทรมา พี่คนนั้น
เธอโต๊ะตั้งไปก้อยเธอน้อยทางไปตีนไปมือเด้อโต๊ะมือเตอมือกำน้ำกำ
อ่านอ่านพี่คนนั้นละมอนะ อ่านแล้วคุณก็บอกฮอดทุกคนฮอดที่หรอฮอดขอนแก่นหรอ
คนละ ดีกว่าเฮาดีกว่าเฮาขวัญเจ้ามาโฮม
ถามพี่คนนั้นละไหม
มาเด้อขวัญเอ้ยให้อยู่หน้ากันให้มาโฮมพระเก้าพระขวัญ
จากเรา
ขวัญ ลูกหลานสู่ทำลาบาสีผู้ค้อนต่อแขน
เออคนบ้านนอก
หายวันนี้หายวันนี้ พ่อมึงเงินเข็นมือเช้านี่มาเพิ่มอยู่เนอะอย่ามาเฮออยู่ขี้ได้ ตกทั้งไปก้อยให้น้อยร่างไปตีนไปมือ เอาดีกว่าเฮาดีกว่าเฮาขวัญเจ้ามาโฮมมาเด้อขวัญเอ้ย
มาเด้อขวัญเอ้ย
ขวัญเอ้ยขวัญเอ้ย
มาแล้วได้อบาทเนี่ยมาเต็มหนึ่งเต็มศาลา
นอนรับก็ได้เงินเงินนอนตื่นก็ได้เงินแสนแบนมือมาให้ในแก้วไม่ดีโจดโผดให้อย่ามาผ่านมาหายอย่ามาเบด ให้เงินไหลนองทองไหลมายุนไปขู่ปูยูไปขู่ตูนอุลูดอุลูดมา ถ้าได้ไข่ใหญ่ซ้ำกองโพนญาติพี่น้องพอเท่าหลานนายก็ทำเธอโลเธออยู่เย็นเป็นสุขความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่มีมาเด้อขวัญเอ้ย
มาเด้อขวัญเอ้ย เอาแล้วประมาณนี้
มาฮอดแล้วกับสู่เก้าทับขวัญผูกข้อต่อแขนแล้ว ให้มาอยู่น้ำลูกน้ำหลานพ่อเราตานายกันอยู่น้ำครูบาอาจารย์ อยู่น้ำพระพุทธพระธรรมให้เพิ่นท่านคุ้มครองตลอดเวลาอยู่เย็นเป็นสุขตลอดไปความทุกข์บ่มี พาดีแต่ความดีความงามร่ำรวย จนกว่าที่แก่สลากให้จบให้เออ
จบแล้วเอาท่านนายกมาผูกแขนให้คุณแม่สุนเพ็ง
เอาสุดอื่นน่ะ
ครับก็ ผู้นำเฮานะครับก็นะครับตามอัธยาศัยนะครับเกินทั้งเรือผู้เลยนะครับเพื่อความสะดวกโลกนะครับ ปีหน้านะครับบางทีอาจจะมีงบประมาณเพิ่มเติมอาจจะมี พราหมณ์นะครับพราหมณ์บายศรีมา เต็มสูตรเลยนะครับ ปีนี้อาจจะได้มีเฮาเลยนะครับปีหน้าบางทีอาจจะได้เพิ่ม ก็มีพราหมณ์มาสวดนะครับม่วนนะครับฟัง ฟังพราหมณ์สวดนะครับ เลยนะครับย่างปูเลยนะครับ ครับ ครับพูดไปเลยนะครับ
ใครก็ไม่ได้อยู่ในบ้านหลังนี้
อ่าเส้นหอมเส้นหอม นะ อ่าอ่าผมกันยังเอาเด้อเดี๋ยวผมเธอห้าม